สวัสดีค่ะ How to raise your child to be multilingual สอนลูกให้พูดได้หลายภาษา สัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่ในหัวข้อกิจกรรมเสริมภาษากันค่ะ มีหลายบ้านนะคะ ทักเข้ามานะคะ ถามเข้ามาเยอะเลยว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมที่จะแนะนำนะคะ มีกิจกรรมอะไรสนุกๆที่สามารถทำกับลูกได้บ้างเนาะเมลี่ก็เลยจะมาแนะนำกิจกรรมดีๆนะคะ ที่จะช่วยประหยัดตังในกระเป๋าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และยังเป็นกิจกรรมสนุกๆให้กับลูกๆได้ด้วยค่ะ ก่อนจะไปดูกิจกรรมกันวันนี้นะคะแมรี่ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกัน Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมหรือว่าความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคในการสอนลูกให้พูดได้หลายภาษากันเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้แมรี่จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆแม่แนะนำให้ทุกบ้านได้ลองเล่นกันค่ะ ติดตามชม ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกระดาษลังที่ไม่ใช้แล้วตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ อันที่ 2 ก็คือปากกา marker อันที่ 3 ก็คือสติกเกอร์นั่นเองนะคะ อันที่ 4 ก็คือของเล่นของลูกค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เกมที่จะมาสอนในวันนี้นะคะ เรียกว่า matching game ได้ไอเดียมาจาก 7 Days of Play แบบแรกก็คือ The Alphabet Parking Lot เรามาทำที่จอดรถสำหรับ ABC กันค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณแม่ตีช่องให้พอเอาของเล่นวางได้นะคะ เขียนภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กลงบนบอร์ด ไม่จำเป็นต้องเรียงกันนะคะ เพราะเราจะให้ลูกใช้ทักษะของเขาในการหาคู่ หลังจากนั้นเราก็มาเขียนพยัญชนะตัวพิมพ์ใหญ่ลงบนสติกเกอร์ที่เตรียมไว้ เราสามารถทำสลับกันได้นะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์ที่เขียนไว้แล้วเนี่ยมาแปะบนของเล่นที่เตรียมไว้นะคะ จุดประสงค์ก็คือสอนให้ลูกรู้จักตัวพิมพ์เล็ก และตัวพิมพ์ใหญ่ของพยัญชนะทั้ง 26 ตัว เสร็จแล้วก็ลองให้ลูกเล่นได้เลยค่ะ แบบที่ 2 นะคะ The Number Parking Lot อุปกรณ์เหมือนเดิมค่ะ แค่จากพยัญชนะเราก็เปลี่ยนเป็นจับคู่ตัวเลขอาราบิกกับตัวหนังสือ เกมนี้จะสอนให้ลูกรู้จักว่าตัวเลขสะกดยังไงนะคะจำนวนที่จะใช้เล่นก็แล้วแต่อายุของลูกเลยค่ะ จะเป็น 1-10 หรือ 1-20 ก่อนก็ได้ ทำเหมือนเดิมนะคะ เอากระดาษลังมาแบ่งช่องตามที่ต้องการ เขียนตัวเลขเป็นตัวหนังสือลงบนบอร์ด เขียนตัวเลขอาราบิกลงในสติกเกอร์ค่ะ สามารถดัดแปลงต่อยอดเป็นคำศัพท์หรืออะไรก็ได้ที่คุณพ่อคุณแม่อยากสอนเขานะคะ เป็นไอเดียลองประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆลองเล่นกันดูเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจพาลูกอ่านบนบอร์ดก่อนก็ได้นะคะ เป็นการสอนลูกแบบสนุกๆไม่น่าเบื่อไม่ต้องท่องจำ ถ้าจะให้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะแนะนำแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลงมาเล่นกับลูกด้วยเลยค่ะ พูดหรือออกเสียงคำศัพท์นั้นๆ เวลาลูกหาก็จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่ได้ลงมาเล่นกับเขา เขาก็จะมีการเรียนรู้นะคะ ได้ดียิ่งขึ้น เขาก็จะเรียนรู้ได้ว่าคำศัพท์หรือตัวที่เขาเห็นเนี่ยอ่านยังไง เช่นนะคะ What number is this car? Let's find 10. Where's 10? How do you spell 10? แบบนี้นะคะ
What number is this car?
Number 10. Number 10.
How do you spell 10? T
T.
N 10.
I found it.
T N 10. Good job. Okay, what's the next one?
ทุกบ้านก็ได้เคล็ดลับในการทำกิจกรรมนะคะ ไปเล่นต่อกับลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนเราก็ใช้กิจกรรมคล้ายๆกันได้นะคะ เราแค่เปลี่ยนคำศัพท์เป็นภาษาที่เราต้องการเนาะนะคะ เราสามารถที่จะทำให้มันสนุกมากขึ้นได้นะคะ โดยที่เราลงไปเล่นกับลูกจริงๆจังๆนะคะ ลงไปนั่งเล่นกับลูกด้วยตัวเราเองนะคะ แค่นี้ลูกก็แฮปปี้มากๆแล้ว แล้วเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับเราเสมอเนาะเวลาเล่นกับลูก เวลาสอนใช้กิจกรรมเสริมภาษาให้ลูก เน้นนะคะว่าอย่าคาดหวังให้ลูกทำได้เลยในทันทีนะคะ เราทำกับเขาเขาทำไม่ได้ เราจับมือเขาทำนะคะทำแบบนี้บ่อยๆก่อน สักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะทำให้เราดูได้เองนะคะสำหรับวันนี้คงจะไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ See you next time. Bye bye.